สวัสดีครับผมสุริยัน ปวะเสนะวันนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่อยากจะมีโอกาสได้แบ่งปันคำพยานนะครับถึงเรื่องราวของพระเจ้าเป็นประสบการณ์ในชีวิตที่ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับผมเชื่อพระเจ้าในช่วงปี 99 นะครับก็คือประมาณสัก 20 กว่าปี 22 23 ปีที่แล้วนะครับนั้นผมเกิดในครอบครัวที่มีความเคร่งครัดในมุมของ ศาสนานะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้เข้าใจถึงเรื่องราวของพระเจ้าอย่างแท้จริงนะครับเพราะผมทำงานอยู่ในบริษัทญี่ปุ่นแห่งหนึ่งนะครับก็ในช่วงเวลานั้นเนี่ยได้เป็นหัวหน้างานแล้วก็มีความเครียดความกดดันนะครับในเรื่องงานเพราะว่า หลายท่านก็จะทราบดีว่าการทำงานในบริษัทใหญ่ก็จะถูกกดดันในหลายๆเรื่องนะครับทำให้ผมเองก็เป็นคนที่มีความเครียดสะสมนะพอเครียดก็หาทางออกนะครับด้วยการที่สนุกสนานไปตาม นิสัยทั่วไปของคนหนุ่มของคนที่ไม่ได้รู้ความหมายของชีวิตนะครับแต่พอตอนกลับมามันก็มีความทุกข์มีสิ่งต่างๆตามมาด้วยนะครับเพราะว่าเรามันก็ไม่ใช่คำตอบอย่างแท้จริงนะครับกับภาระแรงกดดันในงานนะครับที่มีแรงกดดันหลายด้านนะครับรวมถึงผมเองเป็นลูกชายคนโตนะครับที่เกิดในครอบครัวที่ยากจนนะครับต้องดูแลน้องๆอีก 2-3 คนต้องส่งเรียนหนังสือนะครับแล้วก็ตัวผมเองก็ไม่ได้เรียนการศึกษาสูงนะครับก็ มาเป็นเชฟในร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับมาทำงานกับองค์กร ที่มีคนญี่ปุ่นเข้มข้นเข้มแข็งในเรื่องงานมากนะครับทำให้ผมตัวผอมในเวลานั้นนะครับแล้วไม่มีสง่าราศีแล้วก็เป็นคนที่มีความกังวลต้องกินยานอนหลับกินยาแก้ปวดหัวไมเกรนด้วยนะครับก็ต้องไปพบแพทย์พบอะไรต่างๆนะครับจนมีวันหนึ่ง เพื่อนผมนะครับที่ทำงานอาชีพเชฟด้วยกันนะเขาก็โทรมาหาผมบอกว่า เขาได้พบคำตอบความจริงในชีวิตแล้วเพราะว่าเขาไปโบสถ์เขาไปหาพระเยซูเขาจะชวนผมไปโบสถ์ด้วยนะครับผมก็เลยว่าฮะไปหาพระเจ้าไปหาพระเยซูอันนั้นมันเป็นศาสนาฝรั่งนี่มันเป็นสิ่งที่ฝรั่งเขาเชื่อกันมันไม่เกี่ยวอะไรกับเรานะครับมากเขาโทรมาหาผมนะครับพูดเรื่องพระเจ้าให้ผมฟังจนผมรู้สึกรำคาญนะครับเขาโทรมาเนี่ยจนผมต้องยกโทรศัพท์ออกจากเครื่องเพราะรู้สึกว่าผมไม่อยากฟังเรื่องพระเจ้าแล้วนะครับเขาก็พูดคำคำหนึ่งกับผมบอกว่าเพื่อน เรื่องพระเจ้าเนี่ย นายไม่เชื่อไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าวันหนึ่งนายมีความทุกข์แล้วไม่มีใครสามารถช่วยนายได้ อย่าลืมนึกถึงพระเยซูคริสต์แล้วลองอธิษฐานดูนะถึงเวลาหนึ่ง ผมก็เผชิญกับปัญหานะครับในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกนอนไม่หลับมีความเครียดมีความกังวลนะครับต้องพึ่งกินยานอนหลับต้องเหมือนกับต้องพึ่ง ยาแก้ปวดหัวไมเกรนอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่ามันจะมีความเครียดในการทำงานแต่ละวันก็ทำงานกลับมาก็เครียดก็กินเหล้าอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นภาพแบบนี้นะครับจนทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่า เรารู้สึกเราไม่ไหวแล้วนะครับเรารู้สึกว่าเรา ชีวิตเราคงแย่มากๆถ้าเกิดปล่อยให้เป็นแบบนี้นะครับก็เลยกลายเป็นภาพที่ว่าผมก็คิดถึงคำที่เพื่อนบอกไว้นะครับว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีคำตอบในชีวิตไม่สามารถที่จะเห็นคำตอบหรือมนุษย์ไม่สามารถช่วยได้ให้นึกถึงพระเจ้า ในวันนั้นที่ผมนึกถึงเขาผมโทรศัพท์นะครับไปหาเขาแล้วบอกว่าตัดสินใจแล้วว่าจะไปหาพระเยซู แล้ววันนั้นวันที่ผมเข้าไปอยู่ในคริสตจักรนะครับซึ่ง เป็นวันที่ผมไม่เคยเห็นบรรยากาศความอบอุ่นที่พี่น้องต้อนรับมีสมาชิกในคริสตจักรต่างๆมาต้อนรับนะครับมีคนเข้ามาสวัสดีทักทายเรามีคนเข้ามา พูดคุยกับเรานะครับก็รู้สึกอบอุ่นรู้สึกมีความสุขในการไปคริสตจักรครั้งนั้นนะครับแล้วในชั่วโมงสุดท้ายก็มาถึงเมื่อตอนที่อาจารย์เทศนาเสร็จนะครับเมื่อมีการ เชิญให้ต้อนรับพระเยซูคริสต์ที่แรกผมก็ ยังไม่อยากจะออกไปนะครับรู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่แต่ก็รู้สึกดีนะครับแต่สุดท้ายเราก็พูดกับตัวเองว่าเราไปหามาเยอะแล้วนี่แล้วเราจะไป ทางไหนถ้าหากว่าเราไม่มีคำตอบเราก็ควรจะลองเปิดใจนะครับผมก็เลยเดินออกไปหน้าเวทีแล้วก็ไปเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ เชื่อไหมครับว่า ผมอัศจรรย์มากเพราะตอนที่ผมก้าวขาออกไปเนี่ย ผมบอกว่าถ้าพระเจ้ามีจริงขอพระเจ้าทรงเยียวยารักษา อาการปวดหัวไมเกรนรวมถึงขอพระเจ้าทรงเอาความกลัวความกังวลออกไปจากใจของผมนะครับเมื่อผมกล่าวคำว่าขอเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ พระเจ้าก็เข้ามาทำกิจในชีวิตของผมนั่นคือมีอ้อมกอดใหญ่ๆอ้อมกอดที่เหมือนกับเป็นอ้อมกอดที่แข็งแรงมากที่เราไม่เคยเจอมาก่อนนะครับเป็นอ้อมกอดที่ เหมือนกับเข้ามาโอบกอดเราไว้แล้วก็มีแสงอุ่นๆที่เข้ามาโอบกอดเราไว้นะครับวันนั้นผมร้องไห้ด้วยความดีใจเพราะว่าผมได้รับสันติสุขอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วอาการปวดหัวก็หายไปแล้วความกลัวก็หายไปด้วยนั่นเป็นสิ่งที่ผมมั่นใจเลยว่านี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงสำแดงกับผมเมื่อผมเปิดใจต้อนรับขอเป็นลูกของพระองค์แล้วผมก็ได้รับการเยียวยารักษาให้หายจากวันนั้นมาผมก็ไม่ต้องไปพึ่งยานอนหลับไม่ต้องไปกินยาปวดหัวไมเกรนอีกนะครับความกลัวที่มีอยู่ในใจพระองค์ก็เอาออกไปกลายเป็นสันติสุขเข้ามาทดแทนนะครับผมขอบพระคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของผมในมุมของนิสัยความใจร้อนนะครับพระเจ้าทรงให้ผม เลิกอบายมุขทั้งหมดผมมีประสบการณ์ทั้งการเยียวยารักษาโรคผมมีประสบการณ์ทั้งพระเจ้าส่งเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของธุรกิจจากคนเล็กน้อยที่ขึ้นรถเมล์ไปโบสถ์นะครับทำงานกินเงินเดือนเมื่อมาทำธุรกิจพระเจ้าก็อวยพรยกชูขึ้นนะครับแล้วเราก็เริ่มทำธุรกิจเล็กๆนะครับจนล้มลุกคลุกคลานนะ สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะครับแต่พระเจ้าก็ทรงโปรดนำให้ผมได้ทำธุรกิจนะครับในวงการอาหารญี่ปุ่นมี เป็นทั้งที่ปรึกษาเป็นทั้ง คนที่เป็นผู้เริ่มก่อตั้งแบรนด์นะครับแล้วก็มีธุรกิจ ที่อยู่ภายใต้หลายตัวแล้วก็เป็นทั้งอาจารย์สอนอาหารด้วยนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่อัศจรรย์นะครับจากแม้ปัจจุบันมีสถานการณ์โควิดเข้ามาเกี่ยวข้องธุรกิจก็ไม่ค่อยดีเลยนะครับแต่ว่าผมมั่นใจว่านะครับในทางของพระเจ้าพระองค์มีทางออกมีการจัดเตรียมแล้วก็เรายังมีเพียงพอในการทำการดีทุกอย่างนะครับแล้วก็เชื่อว่าเมื่อวันเวลาที่สมควรพระองค์ก็จะให้เห็นการยกชูขึ้นนะครับให้สูงขึ้นในทุกๆวันเรื่อยไปในเวลาท้ายนี้นะครับผมอยากมีโอกาสที่จะพูดกับ พี่น้องคริสเตียนนะครับที่ท่านเองได้ เชื่อพระเจ้ามานานหลายปีนะครับเส้นทางของท่านอาจจะทั้งล้มลุกคลุกคลานบ้างอาจจะประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างนะครับพี่น้องที่รักแม้ว่าเราจะเจออุปสรรคมากมายนะครับแต่อยากหนุนน้ำใจให้พี่น้องได้เดินหน้าต่อไปในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าสำหรับพี่น้องแขกผู้มีเกียรติที่ท่านสนใจเรื่องราวพระเจ้านะครับพี่น้องที่กำลังศึกษาเรื่องราวพระเจ้าอยู่แต่ยังไม่ตัดสินใจพี่น้องที่ อยากจะเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์แต่ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นจุดไหนอย่างไรบางท่านอาจจะเจ็บป่วยบางท่านอาจจะมีปัญหาภาระหนักเรื่องของภาระการเงินหนี้สินบางท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับธุรกิจหรืองานหรืออาจจะเจอปัญหาใดๆก็ตามผมอยากจะบอกกับพี่น้องแขกผู้มีเกียรติที่รับฟังคำพยานนี้ว่า ปัญหาทุกปัญหาพระเยซูคริสต์ทรงช่วยได้ท่านลองเปิดใจ อธิษฐานแสวงหาพระเจ้าพระเจ้าทรงเคาะอยู่ที่ประตูใจของท่านเพียงแค่ท่านเปิดใจต้อนรับพระองค์พระเจ้าจะเข้าไปนั่งในหัวใจของท่านแล้วท่านจะรับสันติสุขอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนที่สำคัญท่านจะได้รับความรอดจากการพิพากษาในฐานะเป็นลูกของพระเจ้า ผมอยากท้าทายใจท่านสุดท้ายว่า ถ้าท่านเปิดใจต้อนรับพระเจ้า ท่านจะเจอสิ่งที่ท่านรอคอยมาตลอดทั้งชีวิตเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นคำตอบสำหรับทุกๆเรื่องพระเจ้าอวยพรครับ
With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way.